มันเป็นแค่โลกิยะ
อ่า
อืม
อืม มันคือสิ่งที่เรามีสมมุติ มีสมมุติกับในโลกว่าสิ่งนี้เรียกว่าเกิด
อืม
สิ่งนี้เรียกว่าเจ็บ สิ่งนี้คือเป็นทุกข์
อืม
สิ่งนี้คือเป็นสุข สิ่งนี้คือรู้ สิ่งนี้คือไม่รู้ และสิ่งนี้เรียกว่าตาย เออ ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราพูดกันในแง่ของโลกุตระเนาะ ไม่รู้เข้าใจเปล่า ก็ลองดูแล้วกัน ก็คือว่า อย่างที่ตอนแรกที่เกริ่นขึ้นมาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้คำว่าตายมันเป็นคำที่ถูกบัญญัติขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน อย่างเช่น เราบอกว่านี่คือโต๊ะ
อืม
จริงๆแล้วมันคือการประกอบกันของไม้ ของน็อต ของสกรู ของสี ของอะไรก็ว่าไปเลยเป็นโต๊ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่โต๊ะ
ค่ะ
ถูกป่ะ เราสมมุติเพื่อให้เข้าใจตรงกัน พอพูดถึงโต๊ะปุ๊บ อ้าว รู้เลยคืออะไร
อีสิ่งนี้รวมกันเรียกว่าโต๊ะ
อืม
ใช่ ความตายก็เหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่พอเราพูดปุ๊บทุกคนเข้าใจตรงกันว่า เออ มันแปลว่าเหมือนชีวิตนี้มันหายไป อ่ะ แค่นั้น แต่ใน ในความเป็น ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เรา อ่ะ ทั้งที่กี้บอกว่าเราตายทุกวันใช่ไหม
อืม
เราเกิดดับ เราเกิดดับแล้วเราก็ตายทุกวัน มีการเชื่อมโยงมาตั้งแต่ในอดีต
ค่ะ
ตอนเราเด็กๆ ห้าขวบ สิบขวบกับตอนเนี้ย ถามว่าเป็นคนเดียวกันไหม
จะบอกว่าเป็นคนเดียวกันก็ไม่ใช่จะบอกว่าไม่เป็นคนเดียวกันก็ไม่ใช่แต่เป็นการสืบเนื่อง
อ่า อ่า ถ้าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพอเช็คไปหมดเนี่ย ทุกยีน ทุก ดี เอ็น เอ ทุกอะไร มันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะ
ค่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยนะ ตอนห้าขวบ สิบขวบ จนมาถึงตอนเนี้ย
ค่ะ
เซลล์ตายตลอดเวลา
สามสิบ สี่สิบ มันเปลี่ยนไป completely ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มันมีการเชื่อมโยง
ค่ะ
ในการเดินทางจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นคนเดียวกัน หรือไม่ใช่คนคนเดียวกัน แต่ทุก
แต่เป็นการสืบเนื่อง
โมเมนต์มันมีการสืบเนื่องของมัน มันมีการเกิดขึ้น
ตั้งอยู่
ตั้งอยู่และดับไปของมันตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจเหตุและปัจจัยของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมันเนี่ย เราก็รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราจะไม่เรียกมันว่าตายอีกต่อไป
อีกต่อไป
เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันเกิด แล้วมันตั้งอยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้ มันจะอยู่ตลอดไปไม่ได้ แต่เราชอบอะไรที่มันอยู่ตลอดไง เราก็อยากให้มันอยู่ตลอด
อืม
อยากให้มันดีตลอด อยากให้มันรวยตลอด อยากให้แข็งแรงตลอด ซึ่งมันทำไม่ได้ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตลอด พอมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็มีเหตุปัจจัยของมันเข้ามา เพราะฉะนั้นก่อนที่วงจรมันจะไปถึงความเป็นภพเป็นชาติ ความแก่ความชรา แล้วก็การดับสิ้นสูญไปอ่ะ มันต้องเกิดจากเรื่องราวก่อนว่า เฮ้ย มนุษย์เราอ่ะ เวลามันเจออะไรสักอย่าง มันรับรู้เข้ามา แล้วมันแปลงข้อมูล แล้วมันเก็บไว้ในความทรงจำ แล้วมันก็คิดที่ต่างของเองว่าสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้น ไอ้นี่เรียกว่าไอ้นี่ นี่จะเป็นของเรา อันนี้ไม่ใช่ของเรา พอมันเกิดตรงนั้นมา มันก็รู้สึกว่าพวกนี้มันเป็นของเรา คนอื่นอย่ายุ่ง นึกออกไหม
เข้าใจ
ทันเปล่าวะ
เข้าใจเข้าใจ
เออ พอเป็นของเราแล้วเราก็จะมีความจัดการกับมันหวงว่ามันยังไง อันถ้ามันยังคงอยู่เนี่ย มันมันก็ต้องเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็เกิดขึ้นมาใช่ไหม เหตุและปัจจัย แล้วมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้มันหายไป สิ่งนั้นมันก็จะเกิด แล้วมันก็เสื่อม แล้วก็ลงไป วงจรนี้เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
อืม
เออมันเกิดจากตากระทบรูปเห็นเป็นผัสสะผัสสะออกมาเนี่ยมีความยึดโยงว่ามันเป็นของเราเป็นอุปทานกันคิดเองว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอมันเกิดเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมแบบที่เราต้องการเป็นสมมุติขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ไปยึดโยงว่ามันเป็นของเราอันนี้ไม่ใช่ของเราควรจะจัดการกับมันยังไงทำไงให้มันอยู่ตลอด พอมันเกิดวงจรตรงนี้มาปุ๊บมันก็เกิดภพเกิดชาติขึ้นมาทันที
ค่ะ
ภพนี้ชาตินี้พรุ่งนี้ก็เป็นอีกภพหนึ่งชาติหนึ่งมะรืนนี้ก็เป็นอีกภพหนึ่งชาติหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ชาตินั้นน่ะมันคือชาติที่ยังมีกายหรือไม่มีกาย
อืม
เงี้ย
อืม
เออชาตินั้นอาจจะไม่มีกายแล้วก็ได้หมายถึงว่าชาติวินาทีข้างหน้านะ
ค่ะ
เออเราก็ไม่รู้อาจจะไม่มีกายแล้วซึ่งเราเรียกว่าตายนั่นแหละ
ค่ะ
เออมันก็เกิดความเสื่อมไปแล้วก็วงไปเงี้ยไม่จบไม่สิ้น เราก็ชอบไปใส่ชื่อตรงนี้มันว่า
อืม
วัฏ
วัฏฏะ
วัฏ
สงสาร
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 แสดงว่าเป็นวงจรแห่งความน่าสงสารน่าสงสาร ถ้าเราไม่รู้มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย
วนไปจ้ะ วนไป
อ่างั้นถ้าเราเข้าใจได้ถ้าใครเข้าใจก็โอเคนะเออ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีการเกิดไม่มีการตายแต่มันมีการเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุและปัจจัยดำรงอยู่ด้วยเหตุและปัจจัยแล้วก็เสื่อมสลายไปด้วยเหตุและปัจจัยของมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นตลอดเวลามา ไม่ว่าคุณจะรวยจะจนจะแข็งแรงจะทำบุญทำบาปจะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีทางพ้นไปจากวงจรนี้ได้อยู่แล้ว อืมถ้าเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความตายก็ได้ เนาะ เวลาไปงานศพใช่ไหมก็นี่เรื่องเรื่องนี้ก็เคยพูดเนาะเวลาไปงานศพ งานศพเราบอกเป็นงานมงคลนะ
อืม
เออพระก็จะสวด กุศลธรรมาอกุศลธรรมา
พระอภิธรรม
เออก็สวดอภิธรรมให้คนที่ไปเขาสวยคนไปเขาไม่สวยคนตาย สวยคนไปรู้ไว้ซะที่มางานศพเนี่ยที่มัวมากินกระเพาะปลาเนี่ย มัวมากินข้าวต้มเขาเนี่ยมัวแต่เมากันเป็นงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยไม่ดูเนี่ย
งานเลี้ยง
มัวแต่เล่น
ดูไว้นะ
รุ่น
มัวแต่เล่นไฮโล
เออมัวแต่เล่นกันมัวแต่คุยมัวแต่กินกันเนี่ยดูไว้นะสักพักมันจะไปอยู่ในโรง พึงสำเนียกเอาไว้นะ อย่าอยู่เฉยๆเห็นไหมว่าเนี่ย เนี่ยเพื่อนเรายังอยู่นี้เลยเราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ อย่าลืมนะทำเรื่องดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ก็ไม่ดีแต่ไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะทำดีหรือทำไม่ดีก็ตายมึงก็ตายอยู่ดี
อืม
เอออันนี้คือบอกให้คนไปรู้ เรากินกระเพาะปลาต่อไป
อร่อย
อืม
<laughs> วันนี้จะกล้านอนหลับไหมคะ
อ้าว <laughs> เขาถึงให้จุดธูปดอกหนึ่งสำหรับคนตายไง ชีวิตมันไปเรื่อยๆอ่ะมีชีวิตเดียวนะชีวิตมีชีวิตมีชีวิตเดียว
อืม
เกิดมาเป็นไอ้ร่างกายเนี่ยไอ้แบบเนี้ย ไอ้สมมุติแบบเนี้ยมันมีแค่อันเดียวนะหมดนะแต่หมดแล้วก็หมดกัน
ค่ะ อืม
อืมมันก็ไปเรื่อยๆด้วยนะ เออมันไม่มีทางจะงอกขึ้นมาใหม่เนี่ยนะ เราก็ พอไปเรื่อยๆปุ๊บเอ้ามีเลขด้วย
มีเอาของแถม
เออมีนวัตกรรมใหม่